ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ອອກມານາຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ຍາມນາແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວ ຕ້ອງເຫັນແຕ່ຖຽງນາ ຫຼືວ່າເຫັນແຕ່ທົ່ງນາເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິພາພີ່ນ້ອງມາ ບໍ່ໄດ້ພາມາກອດເສົາຖຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິພາມາຍໍຖຽງ <laughs> ບ້ານລັດເອີ້ນຍໍເສົາຖຽງເນາະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າຊິເຮັດຖຽງໃໝ່ເນາະ ຖຽງຕົວເກົ່ານະ ປຸກໄດ້ປະມານ ຕັ້ງແຕ່ລັດອາຍຸປະມານ 8 ปีนั่นแหละพี่น้อง หรือว่า 8 ขวบเนาะ <laughs> ไล่กลับคืนหลังเนาะพี่น้อง ไล่เอาเองเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ 25 ปีแล้วพี่น้อง ปลูกแต่ดนแล้ว แล้วมันก็เลยเซเนาะพี่น้อง เซแล้วมันก็เป็นตาย้านมันหักหั้นนะ ก็เลยม้างแล้วก็ปลูกใหม่เนาะทุกคน แล้วก็ได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นานำเนาะ มีเด็กน้อยทีมงานออกมานำหลายเนาะพี่น้อง แล้วก็มีลุงมีหยัง มีบอกเขาเจ้ามาຍໍຖຽງซอยเนาะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเนาะทุกคน บ่เว้าหยังหลายเนาะ เพราะเขาเจ้าสิถ่าเนาะ ตอนนี้มันกำลังสิสวยแล้ว อีกอย่างหนึ่ง เอ้า คือฝนสิตกนี่ แปลกเนาะ อยู่บ้านนะฝนตก บ้านลัดนะ อยู่บ้านนะฝนตกแฮง อยู่นานะฝนตกค่อยแห้ง สังเกตด้านหลัง สังเกตตากล้านะพี่น้อง แห้งอีหลี เป็นฝุ่นเป็นผงอยู่ แต่อยู่บ้านนะฝนตกแฮงๆ บัดอยู่นาผัดว่าแห้งกระแด้ง
เสียม
เด้นะ เสียมเอ้ย เอาเด้ ตอนละมีด้ามเด้ แต่หมาก
เอาแต่หมากมันมา
เถียงน้อยยกคานขึ้นแล้วพี่น้อง ปกติกินข้าวเฮ็ดนั่งกินอยู่ต่ำ บัดนี้มันยกขึ้นสูงอีกแล้ว <laughs> มื้อนั้นนะมันหัก ซอยกันคนละไม้ละมือ
กอดเสาเถียงก่อนครับ
กอดบ่ได้แล้ว เสาเถียงมันเปียก แล้วน้อยเฮ็ดหยังนี่นะ คุ้ยแมงจุดจี่บ่
เพิ่นขุดหาความฮักเลย
ขี้ไอ้ก็
ความฮักเพิ่นเหี่ยไว้นั่นนี่
บ่แม่น เพิ่นตกหลุม ตกหลุมรักเด้
ตกหลุมฮักไอ้บ่าวยิงนกกระโดก
<laughs>
อีขาวก็อยากมาหา ญาติเอาความฮักอีกร้อยอีก <laughs> บ่ได้ดอก
ไอ้ก็แหกกระเต็กหยาดคำน้อยคำหยาดคันดี
มื้อนี้มาย่อเถียงน่ะจักโต เอ้ย จักคน
โตเดียวขาว โตเดียวเด้น่ะ โตถือกล้องเด้
บ่เห็นเนาะพี่น้อง โตถือกล้อง
ตัวเดียวหลายคน
เออ ตัวเดียวแต่หลายคน
เด้ นี่ตัวเดียวนี่
บ่นะ ถือกล้อง
พี่น้องเอ้ย อาจสิเห็นครบเบิดแล้วเนาะ <coughs> ว่าผู้ใดออกมานาน่ะ ขาดผู้หนึ่งก็คือสาวแปรพี่น้องเอ้ย
อีพ่อเด้
ฮะ อีพ่อลาวบ่ได้ออกมานำ
เราเป็นพ่อบ้านเวียกงานหลาย
พี่น้องเอ้ย เย็นกว่าน้ำแข็งก็คือใจน้องผู้ข้านี่แหละ อุ้ย คันแม่นว่าผู้บ่ยืนนี่ตายก่อน <laughs> แนวหาหยังนี่นะ
<laughs> จะมาแล้ว
เด้น่ะ เสื้อเหลืองๆ แหละนั่นน่ะ
ใช่
เด้น่ะ เสื้อเหลืองๆ เหลืองหัว
เออ หน้ายิ้มเป้ยเลยเด้อ
เหนียวเลย เหนียวยัง
หน้าใกล้กันบ่สู้แคนดี้แล้ว แคนดี้เอาก่อน
จักเสาเขาก็ตอกใส่กันนะ สามเสาบ่ก็ สามเสา หนัก หนักอยู่นั่นนี่นะ
ย่อบ่ได้ดอกส่ำนี้นะ
เอาไปตอกใส่แล้วบ่สิเอาลงเสานั่นเลยซะ เออ ตอกนั่นนี่ เดี๋ยวนะ
เด้น่ะ เบิ่งใกล้ๆ เนื้อโคมกีดาน โอ้ย ฝนตกใส่จะนำมันเต็มเลยมัน
แต่ก็ตัวนั้น ตัวนั้นเสามันก็ย่อแล้วก็เอาลงคุ้มบ่ บ่เคยย่อเสาเถียงจักเทื่อพี่น้อง
เคยแต่กอดเสา
กอดเสาเถียงก็บ่เคยกอดพี่น้อง
แล้วเอาบ่ได้
มันมีปวก
ไปหาแม่ โอ้ย เบิ่ง
มาแล้วแม่เรามาคนนะ แข็งเลยนี่ จกนี่คนเนาะ
กำลังเบี่ยงเบนความสนใจ
แข็งแล้วก็จะเจ็บมือ
แข็งก็แข็งโพดว่ะ
คนว่าแล้วก็จะหายตลอด เพื่อจะเพื่อเรามาแล้วก็ลืม
ตอนนี้กำลังสิย่อแล้วพี่น้อง
ไผย่อเสากลาง
มา มาปั้นใส่กัน ทำมันคู่กัน
เสากลาง เป็นหน้าที่ของพระเอกที่เฮาอยู่แล้วเนาะต้นเนาะ
แม่นนี่
แม่นย่อนำบักคำหน่อยนะ ถอย ถอย
เอาไปมันเทิงคุ้มไผคุ้มมัน
โอ้ ระวัง
ปงมา ปงมา
ไป เออ
ปงแบบหาวขึ้นต้นหัน
เทิงคุ้มหรือบ่ บ่เทิงคุ้มใส่
เชิงแล้ว คุ้มพร้อมกับเสาเถียงนี่นะ
มา มา
ใครสิลงคุ้ม
บ่เจ็บแอวเด้
มา หนึ่ง
พร้อมกันเด้อ เอา เอา ขึ้นเลย เอา เด้อ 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 ไป เอาดีเลย อย่าเฮ็ดดินเลย
มันได้กี้
เอา ยก ยก โอ้ แขนแถวกลางบ่หรือบ่แขน
แขน
เอ้ย ดึง ดึง ดึงไว้ ดึงไว้
แขนเสากลาง
เอาขึ้นมาเตียงเด้อ ขึ้นมาเตียง
เออ
ขึ้นบ่ให้ บ่ให้มีเด้อ
จับดีๆ เด้อ
ทางนี้บ่ได้แขน ทางนี้นะมันบ่ได้แขน
ที่มึงดูตัวสุดนะ ตัวกลางแขนเลย ยามัน
แขนก็เอาขึ้นลงก็ได้
จับไปเด้อ จับไปเด้อ
ถีบขึ้นตัวนะ
มันแม่นบ่ได้ลงมาบ่
ตารถ
ตารถ
เดี๋ยวมันหนึ่งมา
ระวังมันลงนะ
อันหนึ่งมานี่หน่อยหนึ่ง มาอยู่ข้างนี่ หนึ่งมาหนึ่ง สุกมา
โอ้ มันคือสิโยก คือสิโยกไปเหรอ เดี๋ยวดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ อยู่ให้มันเซาแท้
อยู่ไว้ ดึงไว้ยัง คารุ คารุสุก เพิ่นเพิ่นเลยหรือดึง
ว่าซั่นน่ะ เออ พอ พอ อย่าเอาเรื่องแห้งหลาย
ก็มันสุก บ่ได้มาพอ มาแต่ลูกเรา
บ่แม่น ผู้หนึ่งไปอยู่ไปคุยแม่น่ะดึงไว้
ป้าดพี่น้องเอ้ย มันหนักดีแล้วไม้นี่นะ สามเสาพู้น จับตอนแรกจนสั่น อย่ามันเอ็ดล้มไปทางนั้น อย่ามันทับพี่น้องอะนะ
แขนหามแขนไม่ดู
คน 300,000 หามแขนไม่ดู แปลว่าหยัง แปลดูลอย
เออ พอ พอ พอ
พวกเด็ก
บ่งกือเด้
ขี้เข็บ
บ่งกือ
ขี้เข็บ
ไป ก้มไป
ขี้เข็บมันบ่ฮอด 300,000 ในบ่งกือมันฮอด ขี้เข็บได้แต่ 250,000
เออ ตื้นแท้แต่ตัวนี้นะ ก็ตื้นแท้
พอดีแล้วมันทางนั้นมัน
เขาขี้คร้านเขาบ่ก้นเพิ่นว่า ที่แต่เขาคำนวณ
คำนวณถืกแล้ว
มันเหิงโพดบ่ สุกเขาอีกบ่
เด้อ เด้อ ทับคำน้อยเด้อ
ย่านทับได้สลิก่อนนะกะ โอ้
ไหลหมดเลย
บักแม่นั่น นี่แม่นอันยอ
เอาบักคำน้อย
ถอย ถอย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว พาไปมาเขียบ
เชิญ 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 ใกล้ๆ มานะ เออ เอาแล้ว เอาจากตู้แช่มาได้ปะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ขับตีนเลย
เขามันไม่ถึงแนวเลยครับ
เอาตีนไปโค้งตีห้องไปได้ยังมันหัก
มันในจะน้อยกับก็มาเกียนมากับทับตี
นี่
ว่าไหม
มีบากแล้วมา โอ้ย ทางนั้นเป็นอะไรนะ
เอามันคือว่า
ตัวนี้กลาง กลางสูง มันยาวตัวนี้
เก็บไปมาดิ
คุมเลิกหมดบ่
ช่วยตัวกลางก่อน
ตัวนี้พอดีตัว
นี้ จะขุดลงมานี่
มาสิขุด
เขายาวตัวนี้ เออ ขุดลงสิ
ขุดลงหมดเลย
เขาก็ดีอย่างนี้นะ
ขุด ขุด ขุดคือเก่า เราไม้ได้ไหม
เราไม้ได้
แน่ ทำได้ โอ้ ไอ้ตัวไม้นี่
เออ เอามาอบให้พวกย่อสาวเทียนกิน
ขึ้นมาทางไหนครับ ทางในมันจะเกะกะบ่ใช่
ก็หาว่าเขาเนี่ย
ตัว ขึ้นนี่ ตัวขึ้น
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าย่อเสาเถียงแล้วแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูแนวกิน
เสาเถียงทับเป็ด
เสาเถียงทับเป็ด อิหยัง
เพลง
เออ สองโตพี่น้องเอ้ย เป็ดกับตัวผู้กับตัวแม่
กำลัง
เสาเถียง เอ้ย ย่อเสาเถียงแล้วแล้ว แล้วก็หาพี่หาน้องมาหลายคนก็ฆ่าเป็ดสู่เขากินพี่น้องเอ้ย เขาว่าฆ่าเป็ดสู่พี่น้องกิน บ่ซังกันบ่เกาะ บ่ซังกันบ่
บ่ซังแล้วเฮาได้กิน กินเป็ด
อาหารฟรีพี่น้องมื้อนี้ ซอยเหื่อซอยแฮง
เออ แปะ เอาไม้ เอาไม้มาหามแปะ
ยากที่สุดก็คือลกขนเป็ดแหละเนาะเขาเนาะ เป็นชั่วโมงยังบ่แล้ว
คั่วน่ะบ่ยาก
คั่วบ่ยาก มื้อนี้สิเฮ็ดสองเมนูทุกคน ลุงเพิ่นอยากกินปิ้ง แต่ว่าอีแม่ก็อยากกินต้ม สรุปแล้วทั้งต้มทั้งปิ้ง
เหลือมาสองอย่าง
คือทับถ้วยใหญ่แท้
ฮะ
คือทับถ้วยใหญ่เลย
อีแม่เราหิวข้าว เราทับถ้วยที่
มันเลยวะ
จุ่มขาลงดูต้น
มันก็มือเจ้าจุ่มลงอยู่ ทำมันสิฮ้อนส่ำใด
ไปกันไปเลย
ถ้วยมันบ่ดีเนาะนี่นะมันเลยแตก
จะตายอ่ะ
เอาหัวโถแข้งแข้งคัง
ถ้วยแตก
โจมขึ้นแล้วนะ
ตัวใหญ่นะแตกเลย
โจมขึ้นแล้วนะแรงแข้งคัง
แล้วต้นกินเอาแล่นมากินหน่อย
ใช่แลนนะ บอก
ไปชื่อแลนยังบ่ได้
มันลกคนยากนะเป็ดบ่คือไก่
เคยสิได้กิน
ไปดึง
เป็ดตัวเดียวก็ญาติกันเอาให้ข้าวซะ
ฮะ
เป็ดตัวเดียวก็ญาติ
แลนมันนั่นนี่
ลกนะแม่หน่อย
อยากนะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินนะเป็ดนะเขาไปซื้ออยู่ตลาดเขาลกคนให้แล้วนะใครแน่เนาะอันนี้เขาลกเองมันยันด้านแล้วเขาก็เดียใครมีสูตรลกคนเป็ดแบบว่าขาแล้วแล้วคนมันเหี่ยโคบนะพี่น้องคนมันปูออกเบิด
ลงไฟลุก ยันไม้กุ้มเลยเฮ็ดอะไรบ่เลียง
พวกพี่น้องเอ้ยย่อเสาเถียงบ่แม่นของง่ายเด้คันเฮาประมาทนะทับตายได้เนาะแม่นบ่เลย หนักเนาะหนักอยู่
นักเติบ
หนักเติบบ่เคยย่ออยู่
คือเห็น
เขาก็เคยตอนไหน
ตื่น6 โมง ยังมัน ให้ตื่น6 โมง
วิ่งไหน
ให้แล้วสอง
เอื้อยแล้วตื่น6 โมงตื่น6 โมง
ตื่นเช้า ตื่นเช้าขี่ดิ ตื่นทางบลุก
เอาใหม่ตัวนั้นน่ะ
เออนะแม่นะแม่
ต้นทองลิ้นอยู่หันวะ
ปักปับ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 
เป็ดลอยน้ำในคลอง
มาพี่มี
ตัดทำมัน
ว่าเนี่ย
เดี๋ยวใส่กันจำคน
ล่างปะ
หลังจากลกคนแล้วเนาะพี่น้องเฮาสิไปแยกอะไรเนาะพี่น้องต้มกับปิ้ง
คือลกหลอนได้บ่ได้ลก
อันไหนจักผู้ใดลกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราไปย้อนมึงในคลิปว่าผู้ใดลก ไปย้อนมึง
อันนี้เป็ดเฮา เอาไปคั่ว พอมีพ่อครัวนำพี่น้องมื้อนี้ล่ะพ่อครัวก็มานำอันทั้งเห็ดเทียงทั้งครัวเป็ด
กลาย สิกลายเป็นพอควันและควันอุด
ไอ้เจียวตัวใดก็เอาก้อนผู้อยากลก
หนักเห็นบ่
ไม่นะมันไม่ปลูก
ซอยมือจะฟ้องจะฟ้องยังบ่ทันได้กินเหลือจ้ะ
รถสองตัวผู้เป็ดจ้ะมันเป็นอันนี้เลย โอ้ จะคนมัน ไอ้น้อยเอามาปิ้งง่ายๆแบบอลังการทำไม
ไอ้หน่อยตัดไม่
มาบัวมาดู
ไข่อามี
โอ้เอาระเบิดใส่ผู้บ่นี่นะ
โอ้ยเขาเอาหมักตูม หมักตุ้มตัง
สมใส่ต้มเป็ด
เอาจิ้ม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 ใส่ จิ้มใส่หม้อนี่
อันนี้ผสมมันแซ่บ เออขวดอะไร
พยายาม
ใส่ขวดใส่โล
บ่ กะแม่นบ่ลงบ่
อันนี้ยังส้มบ่
มันสิส้มแบบใดบักสัง
ผสมกับมะขามนี่
คือมะขามบ่
กินเลย กินเลย กินส้มก็หมดเท่านั้นแหละ
สูตรใหม่ หากะสิเคยกินต้มเป็ดใส่หมากสัง เคยกินแต่ต้มเป็ดใส่ผักกะแยง
อันก็หาปงซะที่
กินใส่ กินใส่
ต้นเอามากินด้วย ต้น ต้นเอามากูบินกัน
ไม่ใช่ว่าหรือว่าผมนะ
เอาเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ขี้มันยังเอา ขี้ก็เอามาล้างออก ยังบ่เอาตั้งแต่ขนมันเนาะ ลอยเนาะ
โอ้ พวกกินตับกินปอดอยู่นี่เนาะ
พวกเดียวกัน
พวกกินตับกินไส้อยู่พี้
ตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวมันแซ่บ
เลือดก็อยู่พี้อีกบ่
บ่ ตัวนี้บ่แซ่บ ตับมันบ่แซ่บปานใด
ว่าสิต้มเป็ดใส่อันมดแดงคักๆ ลุงลาวเอาหมากสังมาใส่ จักสิเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่ เกาะ เคยกินอยู่ขาว
บ่เคยแล้ว
บ่เคย
หมากสังนะเขาว่ามันส้ม
เคยแต่ใส่ชา
ยิ้มเบิดมื้อแล้วเนาะขาว
ยากอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่อัน เอาอันไตอันน่ะเป็ดออก บ่คือเอาไส้ไก่ เอ้ย ไตไก่ออก ติดยาก จะเขาเอาออกแล้วเด้
เอาแกะ แขว
แกะเห็นเนาะ โอ้ ข่อยไม้ก่อนเด้อ
มึงจะเอาไปกินผู้เดียวบ่
<laughs>
แนวมันดีกว่า ยังอีกแล้ว
คันได้ปิ้งเป็ดเนาะ ปิ้งปลามาเปลี่ยนก็บ่เอาแล้วก่อนเนาะ
ฮะ
อันนี้ยกที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นบ่ย่ออีกบ่เทื่อ
ฮะ
มื้ออื่นบ่ย่ออีกบ่
บ่ย่อดอก คันอีพ่อเราว่าคันได้ลูกเขยมาย่อนำน่ะสิฆ่าฮอดงัว แม่นบ่แปะ
โย
ฆ่าช้างน้อยพู้นแหละ
บ่ ช้างบ่มี แต่ว่างัวน่ะเต็มคอกอยู่ หลายคนอยู่อยากเป็นลูกเขย หากบ่มีไผมาจักคนเนาะพี่น้องเนาะ คันมาแล้วลัดสิถีบเถียงให้มันล้มอีก แล้วสิย่อขึ้นใหม่อีก เป็ดก็บ่ฆ่าพี่น้องเอ้ย สิฆ่าแบ้ หรือว่าสิกินงัวก็ได้เนาะ รู้สึกว่าท้าทายเหลือเกิน หัวข่าอยู่
บางทีมันไหม้แล้วไหม้
ส้มคักอยู่บ่ก็อันหมากสังนะ บ่ส้มซ้ำ มันผสมลีนี่ มันเป็นยังคือผสม
บ่ได้เพิ่มน้ำ
ฮะ
มันเพิ่มน้ำบ่วงบ่คู่กัน
บ่วงบ่คู่กัน
มาเด้อกินข้าวทุกคน
ว่าอย่าเอิ้นนะถ่ายแล้วไปบางใดเนาะพี่น้องเรากินจนอิ่มอย่างเอิ้น
อ้าวเอิ้นตอนนั้นก็เบิดเลยบ่พอกิน
เอาคันผสมแล้วเอากาบมันนี่ใส่ทำหน่อย แต่เป็นจังไดอันแกงเห็ดเพาะกับต้มเป็ดตัวใดแซ่บ
มันสอง
โย
ปากหวานได้
ปากหวานนี่จะพอได้ไปน้ำกัน หัวทาบีนะแซ่บอยู่
ยังแต่ใส่แก้วแข็ง
ลองอยู่
ใครอยู่ใครก็พังดีหน่อยให้
ใครก็พังเด็กหน่อยให้อยู่ โอ้บริการดีโอ้พี่น้องเอ้ยนอกจากว่าอาหารดีแล้วนะแม่ก็บริการดีเสิร์ฟจะใจเราอยากเทน้ำใส่แก้วให้กินบ่เลยค่ะเขาบ่กินจักเทื่อเราบ่เท แบบว่าชิ้นส่วนที่ปิ้งเนี่ยมีแต่ชิ้นส่วนพิเศษเลยพี่น้อง สิ้นติดหนัง
ปิ้งเลย
ไม่ปิ้งก็ปู๊
มาเบิ่งพริกก่อนพริกก่อนเดี๋ยวไปปิ้งเนาะ
อัน พี่น้องเอ้ยจักแสบบ่แสบแต่ว่ากินที่เฮาปิ้งนี่นะผู้ ไปตามลมท่านผู้ใดอยู่เทียงไก่นี่น้ำลายไหลหยอด
เอามากินไก่นะมาใส่มันจังหอม
ยังมันใหม่ได้นี่นะ
ของลุงติ๋ม
เบิดมือเลย
เอ้ยห่อนดิ
อันกินนั่นอันต้มเนื้อซ่าใช้กินเบิดมื้อ
ตอนนี้ปิ้งเป็ดเฮาก็สุกแล้วเนาะทุกคนสังเกต ไผเบิ่งคลิปนี่นะบ่น้ำลายไหลนะป้าดพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่เคยกินเขา น้ำมันลายนี่รอพี่น้องเป็ดนะ ตัวใหญ่นะคือที่สุกสายนี่รอตัวใหญ่
เหลือของมันเนาะ
ตัวนี้นะสุกแล้วตัวนี้
แล้วเขา
ยังบ่ทันชุกเบิ่งทางกด
มันสุกบ่
น้ำมือแล้วเขาตัวนั้นแล้วตัวนั้น โลด
เอาด้วยรอยตัวนั้น
ดีได้
ไปแล้ว ตัวนี้ยังบ่ทันละสุก
เดี๋ยวปิดให้มีโลก
ตัวนี้ทันละสุกบ่ลุงเออ
อยากสูงกว่านั้น
ตัวนี้ล่ะ อ่ะสุกแล้วมั้งตัวนี้ ตัวนี้สุกแล้วลุง
บ่ได้แหมตัวนี้มันแหมกว่า
โลดเอาไปโลด
เอาไปดูตัวนี้ จุ๊บ ไปดูยกดู หิว โอ้งัวผากาพี่น้องงัวไผนี่นะ ไม้เด้อไม้เด้อเลย
ก็สร้างมีอย่างหมดยาง
ยับเขาอีก
เด้อกินข้าวเด้อ ยัง
ผักบงหาบ่มีหรอกผักบงเบิดหาบ่มี
กินไปแล้วพี่น้องสุดหนึ่งอันนี้สุดที่สอง สุดของเฮานะมีตับ มีตับต้ม
มันตายมันมันคดีกินแล้ว
ของเลย
โอ้
อันนี้ตำบักหุ่ง
เอาตัวนี้มันทันชุกเด่น
ทุกคนกินข้าวเที่ยง มื้อนี้มีแต่เมนูเป็ดพี่น้องเอ้ย
มาให้สุกเลยอย่าเผา
มาละสุกบ่น่ะ
ให้ไปค้างก่อน มันบ่อย แดงเลย
ยังแดงอยู่ ตัวนี้สุกนะ เบิ่งถ่ายในหูปตัวนี้นะ ถ่ายหลายเทื่อเลย น้ำลายไหลทุกคน แบบบ่อยากเว้าหลายนะ กินหลายคน ถ้าน้ำลายเฮาไหลนี่ เดี๋ยวเขาสิติดโควิดนำเนาะพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินข้าว เอ้า มีบ่มี
เด้นะค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ปิ้งเป็ดเด้อ
ใส่เอิ้นเทื่อ
รอบที่สอง
ไม่ใช่ก็นอกร้านมันจะ
มาเด้อพี่น้อง สับมาใหม่แล้วบัดนี้กินง่ายขนาดตัวนี้ แต่ว่าตำข้าวปุ้นน่ะเบิดแล้วจ้ะ
ยัง บ่เกิน 200 300
เฮาคือเบิดล่ะ
แต่ยันมาเห็น ก็ถึงว่าหนังเนาะ
เอ้า มีคนอาหารบ่ มาเด้อกินข้าวเด้อ
ได้ไหม
เป็นแนวไปเที่ยวนั่นเลย
มันเหงา
ไปจอบมันเที่ยวนั่นแล้วเพิ่นมากินข้าวพี่ เขาอยู่กับลูกกับผัวเขาก็เห็นหลายคนนึง
แซ่บบ่ขาว ใส่โซ่แบบแหนเบิดโตลงเบิ่งดู
ปวดตาย
ปาดติพี่น้องเอ้ย
อ้าว เป็น
กินข้าวปิ้งแบบนี้แล้วนะ มันแซ่บเนาะร้อยเนาะ
กิน กิน กิน
อีพาวมันกินจนสิเบิดเลย
โอเค บ่ทันถึงนะ
อ่ะ ครับไอ้กี้ พี่น้องตัวสุดท้าย
ปิ้งสุดท้าย
ปิ้งสุดท้าย อ่ะ ยังมีกระป๋อมอยู่พี่น้อง ไข่กระป๋อม
กูยัง
ปิ้งกระป๋อม จี่กระป๋อม มันสิบ่แม่นปิ้ง ไข่มันเต็มท้อง ลุงเราปิ้ง ใครเคยกินพี่น้องคอมเมนต์มาดู แซ่บๆ ได้ไข่กระป๋อม มานะแม่ ใส่
เคหน่อยหน่อย
เก็บของก่อนนะ บ่มี
สุดท้ายพี่น้อง
เขายังว่าเรื่องเกมอยู่
เออ เขาว่าเรื่องเกมขายเนาะ เพื่อพี่น้อง
ตอนสุดท้ายของเออนี่
แซ่บอีก
เฮาเลยเล่นตาสุดท้าย
กินเลยแล้ว บ่แล้ว บ่แล้ว <laughs> บ่แล้วใส่ถ้วยก็พอแล้ว พอแล้วนะทุกคน อิ่มแล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดตใหม่เนาะว่าเถียงนาฮอดไสแล้ว คือสิเหิงอยู่หลายเดือนอยู่ใกล้สิแล้ว กว่าสิเหิงนี่ก็เบิดเป็ดสอง เอ้ย มื้อแรกนี่ก็เบิดเป็ดแล้วสองโต เพื่อแล้วคือสิเบิดหลายอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะทุกคน ฮ้อนเอาอีหลี ฝนก็บ่ตกมื้อนี้นะ ปกติตกอยู่คู่มื้อ มื้อนี้บ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเนาะ ฮ้อนเลย